สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับคนชื่ออุ้มนะครับ ก็กลับมาให้แนวทางสลับคอหวยเช่นเคยครับ วันนี้จะมาให้แนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ แปด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ เราคัดมาให้ทุกคนทุกท่านเรียบร้อยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทาง ประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคอหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา ประจำวันจันทร์ ที่แปดนะครับ จันทร์ที่แปด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คัดมาให้ตามสูตรเรียบร้อยนะครับ เพื่อการเสียเวลาครับ ก่อนจะไปที่สายวิ่งสายรูดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันครับ ไปกันเลยนะครับที่สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนา จันทร์ที่แปดเมษายนนะครับ มีรูดกันที่สองนะครับ สองและก็สี่นะครับ สองและก็สี่นะครับสลับสายวิ่งสายรูดลาวพัฒนาครับ คู่เจาะ จับคู่เจาะให้ที่ สอง สอง หก สอง แล้วก็แปด สองนะครับ ส่วนหลักที่ สี่นะครับ สี่ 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 หก แล้วก็สี่แปดนะครับนี่คือหวยลาวพัฒนาครับ ประจำวัน จันทร์ที่แปดนะครับ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูดกันที่ สองนะครับ และก็สี่นะครับ คู่จะจับไปที่สอง สอง หก สอง แปด สองนะครับ สี่ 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 หกและก็สี่ แปดนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับ สลับคอหวย ลาวพัฒนานะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านครับ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ